วันนี้ชายกบ ไปทำงาน เพิ่งกลับมาทำงานโอ้เหนื่อยสงสัยจะเหนื่อยแย่แล้วดูแล้ว ชายกบของเราเหนื่อยไหมลูก ไหน โอ้ยชายกบ
ถอย
วันนี้ไปทำงานมาแล้ว
ถอยดูถอย
คนเก่ง คนเก่งไปทำงานมา แล้วมาก็มารอบเที่ยงด้วยนะ
ถอย ถอยดูถอย
<laughs> โอ้โหไหน
นู่น
ดูที่ไปทำงานบอ อืมคนน้อยขยันจัง
อ้าว
ขยันจังเลย
ยก
ทำแค่ครึ่งวัน
ยก
ชายกบคนขยันทำครึ่งวัน
ยก
โอ้โห
เออ
ดูดู ดูคุณแม่มาลัยทอง อ๋อ
ยก
วันนี้ชายกบอาบน้ำครับเพิ่งกลับมาจากทำงานกำลังเหนื่อยๆชายกบกำลังเหนื่อยๆนะครับ หรือพี่สงของเรา ชื่อเล่น ชื่อเล่นสงกรานต์นะครับ ชื่อจริงชื่อศักดิ์มงคลนักมวย <laughs> แต่ชื่อก็จุ๋มจิ๋มก็ชื่อชายกบ <laughs> ดูดูชายกบ ดูชายกบทำอะไรดูดู ทำชายกบทำอะไรดูดู อือหือชายกบเหนื่อยสงสัยจะเหนื่อยละชายกบเรา ทำงานหนักมาก ไปแบกอะไรมาครับ ชายกบไปแบกอะไรมาครับ ฮะ ชายกบครับ โอ้ยสงสัยไปบอกไปแบกข้าวสารมาหรือเปล่าเนี่ย ดูเหนื่อยดูเหนื่อยโอ้ยน่าน่าสงสารจังเลย ไปแบกข้าวสารมาวันนี้ชายกบของเรา ดูดิอาบน้ำ อืออาบน้ำจะไปพักผ่อนละ ดู ดู คนขยันทำครึ่งวัน คนขยันทำครึ่งวัน คนเก่ง ดู วันนี้เรามาอัปเดต น้องสงกรานต์นะครับเพิ่งมาจากมาทำงาน ก็ สงสัย หิวข้าวเที่ยงมั้งดูแล้วมาพักข้าวเที่ยงหรือเปล่า ก็รู้สึกว่าจะบ่ายๆแล้วเนาะดูแล้วสงสัย พักข้าวพักเที่ยงดูแล้ว เลยกลับบ้านก่อนหิวข้าว หิวข้าวเหรอลูก โอ้โห ทุกวันเรามีน้องส่งช่วยทำงานเนาะ ช่วยทำงานคุณตาคุณยาย อือหือดู ดูดิ โอ้ยทำงานเก่งจังเลย หลานตาเก่งจังเลยนั่นนั่นนั่นดูขาหลังขาหลัง หลานตาเก่งจังเลย โอ้ยขาหลังไม่ต้องอย่าไปเตะตาแหมปาดที่โท หยอกหน่อยก็ไม่ได้ เนาะ โอ้ยเนาะ ย่อหน่อยก็ไม่ได้แหม สิเตะอย่างเดียว
อ๋อ
ปาดที่โท โอ้ยย่องหน่อยก็ไม่ได้นะครับเนาะ ยอไม่ได้เลยนะครับ กำลังเหนื่อยๆพี่สงเรากำลังเหนื่อยๆ กำลังมาจะมาทำงาน อารมณ์บ่จอย อารมณ์บ่จอยแล้วพี่สง โอ้จะกินน้ำจะกินน้ำ กินน้ำอีกแล้วไหนไหนไหนดูดิ จะกินน้ำ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่สง หรือชายกบ
ถอย มา ถอยมาถอย
ดูดู
มา เออถอยมา
ดูดูดู
มา
ดู
มามา
อือหือ
เอา เอา เอา
โอ้โห ดูดูจะอาบน้ำจะกินน้ำ สงสัยสงสัยหิวน้ำจัด ทำงานเหนื่อย ไปไปบริษัทอะไรครับอ่ะพี่สง พี่สงมาทำงานบริษัทอะไรครับโอ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้วพ่อควานหลุดแล้ว อ่ะแค่นี้ก่อนพ่อควาน อ่าละ
ถอยมามา
ปิดปิด
มาถอยมามา มามา
หลุดแล้ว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 
มา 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 มามามา มา มาให้มามา มา มา
ดู มาแล้วเรียกมาก็มาเลย โอ้ว่านอนสอนง่ายพี่สงของเรา
เอา
หรือชายกบ โอ้โหสงสัยไปแบกข้าวสารลงเรือโอ้แตะขับพลานนะ
เอา
หมั่นไส้ควานนะ
เอา
หมั่นไส้ควานแล้ว เรียกดีนะคนจะไปพักผ่อนหน่อยก็ไม่ได้
เอา
ผมจะไปพักผ่อนครับ พักผ่อนไม่ได้เหรอครับ
เออ เอา
ดีดขาหลังซะเลย
เอาถอย
โอ้โห
ถอยดูถอย เออถอย ถอย
ดู ตัวแค่นี้ทำงานแล้ว ทำงานเพิ่งกลับมาจากทำงานนะครับ กลับมาพักผ่อน อ่ามามากินข้าวเที่ยงพักพัก เที่ยงเที่ยงนะฮะ <laughs> โอ้โหหลานตาเก่งจังเลย หลานตาเก่งจังเลย ดูดิครับ ตัวกระเปียดเลียดได้ไปทำงานมาแล้ว โอ้ยปุ๋ยปุ๋ยยายปุ๋ยยาย ยายจะทำปุ๋ยตรงนั้น อ่าไปแล้วนะครับ ไปแล้วไปแล้วดูดูดูชายสงเราดูรู้จักหน้าที่ด้วย ไอ้บุญเกาะเลือกกับบุญนี้ ไป โอ้ดูจักหน้าที่ด้วย โอ้ พักผ่อน ชายกบน้อยมาทำงาน ถึงเวลาพักผ่อนละ ถึงเวลาพักผ่อนละพี่สง โอ้ยเล่นดินแล้ว เล่นดินแล้ว ดูคนเก่งนะครับคนเก่ง ตัวแค่นี้ไปทำงานแล้ว เก่งจังเลย เก่งจังเลย อ่ะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่วยเป็นกำลังใจให้กับ น้องสงด้วยนะครับผมหรือชายกบของเราชายกบของเราเนาะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะเพื่อ น่าจะไม่พลาด คลิปต่อๆไปนะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ